Why you take here?
หืม
Why you take here?
มาตัดอันนี้ออก
Why you take my shop?
พอพอแล้ว
Why? Can I make any? Can I make any more? What the what battery? Battery line.
ไม่มีแบตเตอรี่หมดแล้วหนูเอาไปหนูดื้อออกหายหมดแล้วแบตเตอรี่
Why only two you put already?
กด
I need battery.
กด
I need battery.
สวัสดีค่ะ หนูอย่าไปแกะตรงนั้นนะลูก สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทำพวงมาลัยแขวนหน้าประตูบ้านรับวันคริสต์มาสนะคะ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม ทำวันละนิดละหน่อยยังไม่เสร็จ ยังทำไม่เรียบร้อยก็เลยมาจัดตกแต่งต่อ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ เห็นบ่
This kaputt.
อะไรนะ
This kaputt.
อะไรกระปุดล่ะ
This light don't work.
ฮะ
Not work, this light.
ไรกระปุด
Not work.
อะไรกระปุดนะ
This light there in my hand.
ทำไมกระปุดล่ะ
I don't know, not work. But when I want to turn other color, not work.
ใส่แบตเตอรี่ถูกไหมล่ะลูก
Yeah.
มาให้มาม่าดูให้ไหม เอามานี่มา เอามานี่มา มาม่าดูให้มา
Try turn on.
หืม
I turn on.
แล้วมันอีลุงตุงนางยุ่งอีลุงตุงนางแล้วหนูจะทำยังไงล่ะ อันนี้เล่นไม่ได้ <laughs> นะ อันนี้เล่นไม่ได้ ลวดอันตรายนะ ฟัง หนึ่ง สอง เอามาเก็บให้มาม่า ก็หนูใส่ผิดนะแบตเตอรี่อะ เอาวางเก็บใส่ตะกร้าที่เดิมไม่เอา มาม่าจะรีบทำให้เสร็จเร็วๆไม่เสร็จสักที ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะสวัสดีค่ะ เอาไปอีกละ นี่ไง เอามาแลกกันเอาลวดกับดอกไม้มาม่ามาก่อน เอาลวดกับมาม่าดอกไม้มาก่อน เอาลวดกับดอกไม้อันนั้นมาให้มาม่าก่อน
Nee. What?
ดอกไม้ที่หนูเอาไปเมื่อกี้อะไรที่หนูเอาไปจากบาสเกตเมื่อกี้นะถือมาให้มาม่าคืน
Why?
มาม่าจะทำให้เสร็จ bitte
I need it.
สีมันมีแค่นี้เหรอ
Yeah.
เอาไปอาเสร็จแล้วอะ
I want the color alone.
ก็มันมีแค่นั้นไง
Not only have one.
ก็เลยปิดเตะ หนูไปเล่นของหนูเลยไปมาม่าจะทำให้เสร็จแล้วหนูเอาของมาม่าไปมาม่าก็ไม่ได้ทำมันก็ไม่เสร็จอีกเลยวันนี้น่ะ
Not,
ทำแล้วก็รื้อรื้อแล้วก็ทำ
not, not Christmas way yet.
สวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะมาทักทายค่ะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้ไปเจอกันที่ช่องพี่ปูใช่ไหมสวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะมาแม่จ๋าก็ฟังพี่ปูไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะเพราะว่าอยากทำให้เสร็จ ก็เลยแวะ ไปทักทายพี่ปูด้วย ดูไปด้วยทำไปด้วยไม่งั้นไม่ได้ทำ <laughs> สวัสดีขอบคุณที่แวะมาค่ะ หนูเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวมันพังนะลูก แบตเตอรี่มันไม่ค่อยทนนะไอ้ขั้วมันอะ เดี๋ยวมันพังหนูไม่ได้ใหม่นะ อันนี้ต้องใช้ให้จบงานนี้นะ เอ่อ ขอบคุณทุกๆคนที่แวะมาทักทายนะคะ อันนี้เป็นลูกสนที่เราเก็บมาจากในป่า มัดลวดแล้วก็จะเอามาติดใส่ในตรงนี้นะคะ อันนี้ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราเอามาพ่นสีสีธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเปลือกไม้ธรรมดา ทำไมล่ะหนู กระปุดเหรอ
What? Yeah.
ทำไมหนูต้องทำให้กระปุดล่ะ
I don't do it.
เดี๋ยวป๊าป๊ามาเราดูคุณครูจะว่าไง หนูคิดว่าคุณครูจะว่าไง ฮะ
Mm, Malu.
คิดว่าคุณครูจะบอกว่าไง
Malu.
หนูรู้แหละ รู้ปะ
Hm? No.
รู้ไหม อยู่ที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้น
No.
เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่โรงเรียนอะ เป็นเด็กดีเปล่าดื้อไหมเชื่อฟังคุณครู หรือชวนเพื่อนๆเล่นหรืออะไรใดๆอ่ะตั้งใจเรียนหรือเปล่าเวลาครูสอนอ่ะ เล่นของเล่นเก็บไหมอะไรไหมช่วยเพื่อนหรือเปล่าเป็นที่รักของเพื่อนๆหรือเปล่า ชวนเพื่อนเล่นหรือชวนเพื่อนเรียนอะไรใดๆ เข้าใจไหม คุณครูบอกหมดเลยนะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้น่าจะเสร็จ จะทำให้เสร็จเรียบร้อย หรือเข้าหรือออกอันนี้หลายวันแล้วไม่เสร็จสักที เดี๋ยวรื้อเดี๋ยวนู่นนี่นั่น ก็เลยไม่เสร็จสักที เอาวางไว้เดี๋ยวมาม่าทำเอง วางไว้เดี๋ยวมาม่าทำเอง มันกระปุดแล้วใช่ไหม
Na.
ฮะ
Na.
ตอนนี้ยังไม่มีสีสันเดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะติดสีธรรมชาติไปก่อน วางท้อมันสิกระปุด วางเดี๋ยวมามาทำเอง เอาขนมมาให้กินหน่อยไป เจเล่ มีบ่มีเจเล่ไหม จะกินเจเล่หวานๆจังเลยอ่ะ โอเค หืม What? Enough. I have enough. Oh my god. หนูอย่าเปิดเสียงดังนะการ์ตูนหนูจะเข้าวิดีโอหมาม้าไม่ได้นะหนู
Ow.
ขึ้นไปดูข้างบนบ้านไปลูกปะ
Turn off. No battery anymore.
ที่ห้องหนูล่ะ ก็หนูเปิดไปดู แบตเตอรี่เหรอ
I lost my battery in there too.
เอา เบาเสียงด้วย หนูอย่าเปิดการ์ตูนนะเดี๋ยวหมาม้าลืม อันนี้เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อน ที่แม่จ๋าทำเมื่อวานอันนี้เสร็จแล้วก็คือ ได้ประมาณนี้แหละนะ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ได้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาผ้า ผ้าก๊อตหรืออะไรใดๆไอ้ผ้าไอ้เนี่ยก๊อตเทปอะไรน่ะมาติดตรงนี้ไม่ให้ อืมไม่ให้แบตเตอรี่เราร่วง เดี๋ยวแบตเตอรี่หล่น เอาอันนี้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยว จะได้เห็นว่าแม่จ๋าทำอะไรยังไงนะคะนี่ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะมานะคะ ตอนนี้ข้างนอกฝนตก ขอบขอบคุณขอบคุณสำหรับการกดไลค์ขอบคุณทุกท่านที่แวะมานะคะ แม่จ๋า จะทำให้จบวันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้จะเอาไปหน้าบ้าน